นี่บอร์ดเกมใช่ไหม
ใช่
นี่ของใครนะ
อันนี้แพรวมา
นี่ของพุทธป่ะ
พี่พุทธบอกว่าบ้านบึ้มนะถ้าใครแตะ
อย่าแตะของเขานะ
ทำไม มิ้นห้องน้ำไปทางไหนอะ
พี่ต้องมาด้วย
มิ้น ห้องน้ำไปทางไหนอะ
เจอน้ำลายไหลด้วยอะ
ห้องน้ำไปทางไหน
เหมือนมันยังไม่จบอะแล้วกลัวร่วงอะ พี่ทำอะไรไม่เห็น
เป็นแผ่น
อ๋อรู้ก็คุยงานเลย
ติดพันแล้วแบบต้องตอบให้เสร็จนะ
ถ้าเดินเพิ่มแบบนี้คือจะไม่จบสักทีอะ
สิ่งนี้เรา
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
นี่ พร้อมนะฮะพร้อมเฮ้ยอะไรอ่ะอันนั้นคืออะไรอ่ะฮึบโอ้โห นี่เตียงพร้อมนะฮะ
เสียตัวแล้ว <laughs> แล้วซีนครั้งแรกของฉันทำไมต้องเป็นมันด้วยนะ
สมใจมึงละเซ่
ดูนี่โอ้ยเซ็กซี่ว่ะอุ้ยยั่วยั่วยั่ว <laughs> ยั่วโมโหสัตว์
วันนี้ถ่ายละครเสร็จเร็วไปไหนต่อ
กลับบ้าน คิดถึงผัวไอ้คิดถึงลูก
แน่แน่ คิดถึงลูกอยากกลับด้วยแต่คงดึก นี่กูไม่ได้บูลลี่นะหอมมึงอ้วนแล้วมึงยังกินอะไรอย่างนี้อีกนะ แล้วของร้านตัวเองก็ไม่กินด้วย
ไม่มีอ่ะ
บอกว่าไม่กินกล้วยก็ไม่เอา กล้วยเนี่ยประโยชน์
ถือไว้กำลังจะต้มจึงแล้ว
เดี๋ยวเอาถุงออกก่อน กินทั้งถุงนี้ไม่ได้นะครับคุณจะมีปลา
เอ้ยมีช่างมาดูแล
ไม่ได้กินทั้งถุงละฝีดาษลิงมาแล้ว
กินทั้งถุง
เข้าใจผิดนางเอก คือมันเป็นปมอ่ะ นึกออกไหม
ปมเสน่หา
ถูกต้องนะครับทุกวันพุธแล้วก็พฤหัสนะฮะติดตาม
ขอบคุณมากค่ะ
โปรโมทละครตัวเองเฉย
รอนางเอกอีกคนหนึ่งฮะนางเอกก็แต่งหน้าอยู่ แน่ นางเอกนางเอก นางเอกบอกเราเล่นเองนะ ผมยังไม่ได้เล่นนะ เอาละฮะ บ่ายๆอย่างนี้ต้องได้บาริสต้าทำกาแฟ
เรียบร้อยครับของพี่น้ำอุ่น
ยังฮะน้ำอุ่นไม่ได้ครับต้องมีกาแฟด้วยฮะ เอ้ยค่อยจะสดชื่นหน่อย ตี 2อ่ะ
มีคนหมดแล้วจะกลับบ้านแล้ว หมดแล้วจ้า เที่ยงคืนกลับ บ๊ายบาย